รอกเบส casting ต่างจากรอกเบสยังไง ไปดูกันสำหรับรอกเบส casting นะครับ มันก็คือชื่อเต็มของรอกเบสนั่นเอง ซึ่งรอกเบสมันก็จะมีสองแบบ ก็คือรอกเบสทรงกลม และรอกเบสทรงหยดน้ำนั่นเอง และก็ทรงกลมนี้นะครับ เป็นทรงหยดน้ำที่นักตกปลานิยมใช้กันมากเลย เพราะว่ารอกเบสไม่ว่าจะเป็นทรงกลมหรือทรงหยดน้ำจะมีจุดเด่นคือ แข็งแรง ทนทาน และมีความสวยงาม ปรับหน่วงตั้งความเร็วในการส่งเหยื่อได้ ตีโต้ลม ตีตามลม หรือตีให้ถึงเป้าหมายได้แม่นยำกว่ารอกสปินนิ่ง ก็ปัจจุบันมีรอกเบสหลายรุ่นหลายยี่ห้อมากๆเลย และราคามีตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักพัน รวมไปถึงหลักหมื่นก็มีเลยนะครับ ก็น้องๆหนูๆนะครับ ที่คิดอยากจะซื้อรอกเบสนะครับ อันดับแรกเลย เราต้องถามตัวเองก่อนว่าเราซื้อรอกตกปลามาตกปลาอะไรก่อนใช้เหยื่อแบบไหน
จะ
เรามีความชำนาญที่จะใช้รอกมากน้อยเพียงใดจะคุ้มค่ากับรอกที่เราจะซื้อมาสำหรับน้าหนุ่มนะครับ
ถึง ส
ก็มีเซ็ตแนะนำให้กับนักตกปลาที่กำลังมองหา หรือว่ากำลังเริ่มเล่นรอกเบสก็แนะนำเป็นเซตนี้เลยนะครับ
ก็
เซตพร้อมตกหลักร้อยได้ทั้งคัน ได้ทั้งสาย ได้ทั้งเหยื่อพร้อมตกเลย รอกตัวนี้มีทั้งหมุนซ้ายและหมุนขวา และออกแบบมาให้ทันสมัย ใช้งานง่ายเหมาะสำหรับน้องๆหนูๆหรือผู้ที่กำลังมองหาเซ็ตพร้อมตกเบสเลยนะครับ
เหมาะ ลอก
น้ำหนักเบารอบ เจ็ดจุดสอง และลูกปืนแบบลื่นๆ ตีเหยื่อได้ไกล คุมฟู่ด้วยระบบแม่เหล็ก เหมาะในการตีเหยื่อปลอม เซตนี้พร้อมตกเลย มีครบ สามารถกดสั่งซื้อหรือดูรายละเอียดได้ที่ตะกร้ามุมล่างซ้ายได้เลยนะครับก็เดี๋ยวมีโอกาสน้าหนุ่มจะมาแนะนำเทคนิคเล็กๆน้อยๆให้กับน้องๆหนูๆกำลังหัดเล่นรอกเบสว่าการใช้งานหรือการใส่สายและวิธีรักษารอกเบสเขาทำกันยังไง
มุม ที่
ก็ไว้พบกันใหม่ อี พี หน้านะครับ